ช่วงฟังนิทานวันละนิดจิตแจ่มใสโดยน้าแจ่มแหล่มจัง กราบสวัสดีครับมิตรรักนักฟังนิทานที่คิดถึงคิดถึงทุกๆท่านครับ กลับมาเจอมาเจอกันอีกเช่นเคยตามวันเวลาดังกล่าวกับกระผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์พลเอกเหรัญยิกจิกจิกมาหาแจ่มแหลมจังมาสร้างสีสันเสียงหัวเราะ เขาบอกว่าฟังวันละนิดจิตแจ่มใสนะนิทานเนี่ยอ่าตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนิทานอยากจะสมัครเป็นพระเอกนางเอกตัวโกงผู้ร้ายตัวตลกอ่ะสมัครชื่อเข้ามาได้นะครับใต้คลิป เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็จะนำชื่อเข้าไปอยู่ในนิทานของฉัน <laughs> ว่ากันเข้าไปเอาไม่พูดพร่ำทำนิทานเลยดีกว่านะครับนิทานเรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่า อะไรนะรู้กันทั้งตึกการละครั้งหนึ่งยังไม่นานเท่าไหร่ประมาณสักไม่ถึงสิบปีแล้วมั้งดูๆแหละ <laughs> เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องทันสมัยของคนรุ่นใหม่ ก็บอกว่ามีกระทาชายนายหนึ่งชื่อว่าช่างโต้งอ่าช่างโต้งนี่ก็เป็นโฟร์แมนบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่ง แล้วก็ช่างโต้งเขาแต่งงานกับปุ๊กกี้อืมเป็นเสมียนในบริษัทเดียวกันว่าอย่างนั้น แต่เนื่องจากรายได้ทั้งคู่ก็ไม่สูงนักแล้วก็เศรษฐกิจช่วงนี้มันตกสะเก็ดตั้งแต่โควิดผ่านไปเนี่ยโอ้ย ประกอบกับ โต้ง เป็นคนชอบดื่มเหล้าเนี่ยตัวจริงก็คงจะดื่มเหมือนกันแหละ จิบจิบพออาเจียนทุกคืน <laughs> อ่าแล้วก็แถมชอบเที่ยวเตะนะครับก็บอกว่าเงินทองจึงไม่พอใช้อันนะ ไม่พอใช้ที่จะหาซื้อบ้านที่อยู่อาศัยได้แต่ตัวจริงน่าจะมีหมดแล้ว <laughs> และก็ เนื่องจากสายงานก่อสร้างออยู่ไม่ค่อยเป็นหลักเป็นแหล่งว่างั้นเดี๋ยวก็ย้ายเดี๋ยวก็ย้ายเดี๋ยวก็ย้ายอืม เขาจึง ไปขอเช่าอพาร์ตเมนต์ ที่อยู่ใกล้ๆสายงานและก็ที่พักอาศัยซึ่งก็พาหวานใจน้องปุ๊กกี้เสมียนสาวมาอยู่ด้วยว่าอย่างนั้น เวลาผ่านพ้นไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากคืนวันหนึ่งอืมโต้งเดินโซซัดโซเซขึ้นมาบนห้อง เมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <coughs> ปรากฏว่าปุ๊กกี้สังเกตเห็นหน้าตาของโต้งมีรอยชกช้ำดำเขียว ด้วยความเป็นภรรยาก็เลยถาม สามีด้วยความเป็นห่วงว่างั้น พี่โต้งขา อืมไปทำอะไรมาถึงหน้าตาบอบช้ำอย่างนี้ล่ะคะอืมหรือว่าไปต่อยกับรถถังมาไปถึงนู่นอืม ฝ่ายโต้งอืมหันตาด้วยตาเขียวๆมาสบตาภรรเมียว่างั้น ไปเขียวว่าสิข้าเนี่ยชกกับผู้จัดการอพาร์ตเมนต์ที่ชื่อว่าผู้จัดการโมโอ้เอาอีกแล้วคู่นี้ไม่เบื่อไม่เมาอืม อ้าวแล้วไปชกกับเขาทำไมล่ะครับผัวขา ไปนู่นอืม ไม่ชกได้ยังไงล่ะเธออืมก็โมอ่ะมันขี้คุยอันไปถึงนู่นอืม เขาคุยว่าอะไรล่ะคะถึงได้โกรธกันขนาดนั้นอืมก็มันคุยว่ามันน่ะเซ็กกับผู้หญิงในอพาร์ตเมนต์ อ่า ทุกชั้นเลยว่าอย่างนั้นไม่ใช่ทุกชั้นวันนะนะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่โอ้โห เดี๋ยวก็มันคุยบอกว่า ยกเว้นแค่คนเดียวโอ้โห แล้วข้าก็ถามมันว่าผู้หญิงคนนั้นที่ว่าเนี่ยมันเป็นใครอืม ถามอย่างไรมันก็ไม่ยอมบอกโมมันไม่บอกข้าก็อืมโมโหสุดๆแถมโมมันก็ยังทำกวนโอยอีกด้วยอืมข้านี่ทนไม่ไหวเลยชกเขาให้โอ้ย แม่ตัดสินด้วยกำลังอีกแล้วอืม มันชกข้าคืนบ้างอืม แต่ว่าพอดีชกกันไปชกกันมาอืมก็มีอืมตาตุ๋ยมาห้ามไว้เอาอีกแล้วตุ๋ยอีกแล้ว เออดูสิหยุดก่อนหยุดก่อนจะชกกันประมาณนั้นแหละอืม โธ่เอ้ยพี่ต้องอืมเรื่องแค่นี้เองเหรออืมหรือไม่น่าจะชกกันเลยใครๆเขาก็รู้ทั้งตึกแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นนะที่มันบอกว่าเหลือคนเดียวอ่ะมันเป็นอืมมันเป็นคนสวยประจำตึกกะสิฮะสวยประจำตึกแล้วใครอ่ะอืมเอาละต้องเริ่มคิดว่าสงสัยจะเป็นอ่ะปุกกี้ว่าอย่างนั้นอืมไม่ใช่ใครหรอกค่ะอืมเขาคือสาวแสนสวยหนองซ่อนเลื่อยอะค่ะอืมเพราะว่าที่เขาตะโมไม่กล้าไปยุ่งอ่ะเขาเป็นคนปากจัดที่สุดอยู่ชั้นสามอะค่ะโอ้โห สรุปแล้วโอ้โห อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ป่านนี้ปุกกี้นิ่มทั้งตัวแล้วก็ไม่รู้เผลอเขียวช้ำดำเขียวปากเจอไปแล้ว <laughs> ว่ากันไปอ่ะ หมดเวลาเวลาหมดซะแล้วนะครับค่อยพบกันใหม่โอกาสหน้ากับผมศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พลเอกเขรัญยิกมันจะเวลา ใช่แล้วรักทุกคนสวัสดี